นี่ พ่อใหญ่กับหลานนะคะ มาแล้ว เกี่ยวหญ้า จ่งไว้งานหนึ่งนะคะพี่น้อง จ่งไว้เลี้ยงงัว นี่สหาย บ่แม่นแม่องครักษ์ บ่แม่นสหาย องครักษ์ เต๊ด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  นี่พี่น้อง งัวเจ็ดแปดโตนะคะ นี่แหละ พ่อลาวก็เลี้ยงงัว เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตากับหลานนะคะ คู่หูเพิ่น ไปไสเพิ่นก็ไปนำกันจ้ะ พ่อใหญ่ก็อยากเอาหลานไป หลานก็อยากไปนำพ่อใหญ่นะคะ นี่เบิ่งพี่น้องท้องฟ้า เดี๋ยวกวางสิให้เบิ่งเด้อ มันงามอีหลีพี่น้อง งามอีหลีมันจ้ะล่ะ เนี่ย มันเป็นสีผสมนะคะนี่ ตรงเนี้ยเห็นบ่ เป็นสีผสม อากาศดีแฮงพี่น้อง มื้อนี้ นี่ดูนะ นี่ให้เบิ่งเลย เนี่ย แล้วก็มีแมลงปอนะคะ แมลงปอบิน บาดนี้ก็หอมกลิ่นข้าวนะคะพี่น้อง โอ้ย อยากให้พี่น้องมาสัมผัสนำกันเด้ นี่ พ่อสีขาวๆนี่สายพันธุ์หยังคะ พ่อไก่คือมีแต่สีขาวนี่พ่อ
เขา ไก่เขาตายเลย เหลือหน่อยๆนะ เหลือหน่อยๆ ด่วน บอกผู้ใดอยากได้ต้องการด่วน ก็มาจองด่วน คันช้าหมด
ค่ะ อันนี้ก็คอกงัวนะคะ ตอนนี้มีงัวเหลือเจ็ดโตนะคะพี่น้อง นี่ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ขี้งัวก็จะเป็นซุ่มๆนะคะ ยังเอาออกมาบ่ได้นะคะ ขี้งัวก็สิหลายแหน่จักหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดฝนเซาแดดออกนะคะ ขี้งัวม่วนนี้แห้ง ก็จะได้เอาใส่กระสอบนะคะ ขายคือกันค่ะพี่น้อง กระสอบละ 40 บาทนะคะ ขี้งัวงามๆเลยเด้อ นี่ สวยๆนะจ๊ะ พามาเบิ่งสวนนะคะ นี่อย่างที่เห็น เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพสวนซะก่อน อันนี้คือสภาพสวน ถ้าไผที่ติดตามกวางก็จะรู้ว่า กวางคูนที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้เนาะ พอดีเอามาปลูกก็สิมีบักม่วง บักพร้าว บักเงาะ บักมะนาว ละมุด บักขามส้ม บักขามหวานนะคะ บักสีดา ก็ซื้อหามาปลูกเนาะ เพราะว่าอยากมีสวน ความใฝ่ฝันคืออยากมีบ้านสวนนะคะ อยากมีสวนผลไม้ ก็เลยหามาปลูก แต่ว่าพอปลูกแล้วเข้าหน้าฝนนะคะ สภาพก็เป็นแบบนี้เนาะ บอกเลยว่า สภาพคือก็ยังบ่ทันถูกใจปานใดนะคะ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าดินเรามันยังบ่ทันได้สวยอะ บ่ทันเหมาะที่จะปลูกต้นไม้ แต่ว่าก็ปลูกเนาะ ก็เอามาปลูกซะก่อนน่ะค่ะ ลองผิดลองถูกไปเนาะ นี่ หญ้าก็ท่วมนะคะ แล้วช่วงนี้กวางก็บ่ค่อยได้มาสวนนำ เพราะว่าก็เฮ็ดงาน ช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่กับงานประจำนะคะ แต่หลังๆมาก็เริ่มมีเวลาแล้วล่ะ ก็สิมาเบิ่งสวนให้มากขึ้นนะคะ ความฝันก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ที่แรกก็ทรงสิงามอยู่ค่ะ แต่ว่าพอฝนมานี่ เสียหายไปหลายเลย ไอ้ที่เฮ็ด รั้วที่เฮ็ดดีๆนี่ก็พังเบิดนะคะ นี่ก็ต้องมาซ่อมแซม ตอนนี้มีความคิดหลายอย่างอยู่ในหัวนะคะพี่น้อง แต่ว่ายังลงมือเฮ็ดบ่ทันได้ เพราะว่าด้วยสภาพภูมิอากาศเนาะ เฮ็ดไปก็ฝนตก ฝนตกมาก็พังเบิดซี้นะค่ะ แต่คิดว่าถ้าเนี่ยฝนเซา ฝนห่างนี่ ก็สิได้มาซ่อมแซมแล้วก็เฮ็ด คูนที่ กับพยายามหาพวกพันธุ์ไม้มาลงนะคะ พ่อเพิ่นก็ได้ไปเห็นบักสลา ก็พามาปลูกนะคะ เนี่ยกำลังแตกยอดได้พี่น้อง ปลูกได้ประมาณ 4 เดือน ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เนี่ยพวมแตกยอด ที่จริงเอามาหลายอะ ตายไปครึ่งหนึ่งนะคะพี่น้อง ปลูกหลุมละสองต้น ถ้าผู้ใดรู้วิธีรู้สูตรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ อันนี้ก็บ่ได้รู้วิธีปลูก แต่ว่าก็สนใจอยากปลูกอยู่ค่ะ ก็จะศึกษาหาความรู้เรื่อยๆเนาะ หม้อนี้ก็ข่านะคะ นี่พยายามเอาปุ๋ยคอกมาใส่แหละพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้งามปานใดอยู่ เอาปุ๋ยมาใส่แล้วเดะนี่ นี่ ขอบๆนี่ก็สิมีแก้วมังกรนะคะ นี่บักนาว ผู้ใดรู้ว่ามันเป็นโรคหยังแล้ววิธีการรักษาเป็นจั่งใดนี่ คอมเมนต์มาบอกกันนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเท่าที่กวางไปศึกษาน่ะ น่าจะเป็นโรคแคงเกอร์นะ เป็นโรคเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียอิหยังเพิ่นว่าน่ะค่ะ กวางก็บ่เคยปลูกเนาะ อยู่บ้านก็เป็นคือกัน แต่ว่าตอนนั้นมันก็ออกหน่วยออกหยังแล้วอะค่ะ เพิ่นว่าวิธีการรักษานี่คือ เอาน้ำปูนขาว ปูนแดงปูนขาวเพิ่นว่า ผสมกับน้ำมาฉีดพ่น อาทิตย์ละเทื่อก็สิช่วยได้เพิ่นว่า อันนี้กวางก็ลองเอาน้ำปูนขาวมาฉีดนะคะ มื้อนี้ก็เอามาฉีดคือกัน ก็ลองเบิ่งเนาะว่ามันสิช่วยได้ส่ำใด เป็นซุต้นพี่น้อง เนี่ย ลองผิดลองถูกไปค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่เนาะ มือใหม่หัดขับเลย มือใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ นี่ เป็นทุกต้น บ่ตายก็ยังล่ะค่ะพี่น้อง นี่ น่ะ เป็นเบิดซุต้นเลยค่ะ เป็นซุต้นเลย นี่ อันนี้ละมุดนะคะ อันนั้นบักเขียบ นี่ใหญ่ขึ้นหลายเลย บักม่วง อันนี้บักขามนะคะ สิรอดบ่น้อนี่บักขามนี่เนาะ นี่ คิดว่าน่าจะรอด หลังฝนตก ตอนนี้ก็บรรยากาศ นี่ค่ะพี่น้อง ที่ได้ยินเสียงเพลงนี่คือ ข้างๆ นาข้างๆกันนะคะ เพิ่นเปิดเนาะ เฮ็ดเวียกไปนำกับฟังเพลงไปนำนะคะพี่น้อง ม่วน นี่ๆๆ กวางจะให้เบิ่ง สีท้องฟ้านะคะ สวย บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่เนาะ แต่ว่าก็ทรงครึ้มมาอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ทางพี้เนาะ นี่ๆทางพี้ ครึ้มๆอยู่ค่ะ นี่ครึ้มๆ แต่ว่าก็สิมีสีชมพูเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็สีฟ้าบัดนี้ สีฟ้าแบบ สวย สวยมาก สักมื้อเดี๋ยวจะมากางเต็นท์นอนอยู่นา นะคะ บรรยากาศดีแรงพี่น้อง ปีตะเว็นสิตกดินแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแลงนะคะ แดดพึ่งบด สวยมากทุกคน ท้องฟ้าสวยมากเลย คือ บรรยากาศดีหลายนะคะพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่คือกวางมักแรงนะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่มักมานาน่ะ ถ้าสังเกตคลิปแต่ละคลิปกวางก็จะ ส่วนมากสิอยู่นานะคะ ชีวิตจริงก็คืออยู่นานี่ล่ะ ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานประจำเนาะก็มานาค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่สบายใจอะ เป็นหม้องที่อยู่แล้วสบายใจนะคะ มันบ่ได้คิด หยังมาเห็นนก เห็นกา เห็นต้นไม้ เห็นสีเขียว คือส่วนตัวแล้วชอบสีเขียว มาเห็นสีเขียวแล้วมัน สารเอนโดรฟินหลั่งตั่วค่ะพี่น้อง รู้สึกมีความสุขนะคะ สิมานา นี่ นี่นะคะ นี่บักสีดา อันนี้กวางได้ใบเตยหอมมานะคะพี่น้อง นี่ ปลูกบ่เคยติดเลย เป็นจั่งใด อันนี้ไปขอเพิ่นมา เพิ่นว่าปลูกติดนะคะ ลองเบิ่ง เดี๋ยวหาหม้องปลูกก่อน มันต้องปลูกใกล้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คิดว่าสิปลูกหม้องนี้ คิดว่าหม้องนี้น่าจะปลูกได้ หรือสิปลูกในสวนดี ปลูกหม้องนี้ก็เป็นตาปลูกอยู่เดะล่ะ อันนี้กวางสิพามาเบิ่ง ข้าวนะคะ อันนี้ข้าว กำลังออกฮวงเลยนะคะพี่น้อง ข้าวดอนะคะ นี่ นี่ ตอนนี้กำลังใกล้สิเหลืองแล้วนะคะนี่ นี่ ข้าวงามงามพี่น้อง ฮวงตรงๆ มันคือล่ะ นี่ค่ะ ดำเองนะคะ นี่ เป็นข้าวที่ดำเอง เกี่ยวเองอีก ดำเอง เกี่ยวเอง สีเอง ขายเองนะคะพี่น้อง นี่ ตาออนซอน อันนี้มัน ยามใกล้สิค่ำแล้วนะคะ นี่ยามเย็น กลิ่นหอมของข้าวก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ บ่อยากจะโชว์เลย แต่ว่าสะออนอีหลีนะคะ นี่ ข้าวใกล้สิพอเกี่ยวละ นี่ค่ะ งามอีหลีพี่น้อง ข้าว ย ขอให้ปีนี้ข้าวราคาสูงนะคะ ตะลิโตนชาวนา เมล็ดพันธุ์ก็แพงนะคะ ปุ๋ยก็แพง ค่าแรงก็แพง ถืกอย่างเดียวคือข้าวนี่แหละค่ะ ตะลิโตน แต่ว่าดีที่ว่าพ่อกับแม่กวางเลาบ่มีหนี้สินนะคะ เลาก็เฮ็ดพอได้กิน พอได้ขายให้พี่น้องเรานี่ล่ะ เนี่ยเบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง คือที่ภูมิใจนี่เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราเฮ็ดเองนะคะ ดำเอง นี่ ตรงนี้นี่ ตรงนี้เลยค่ะ กวางดำพี่น้อง กวางเป็นคนมาดำอ่ะ ก็เลยภูมิใจแรง เบิ่งค่ะ เบิ่ง เม็ดตรงแรง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปีนี้ถือว่าผลผลิตค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าซุปีนี่คือน้ำท่วมอะ เอาบ่ทัน ตายเบิดค่ะแถวนี้ น้ำท่วมข้าวตายเบิด แต่ว่าปีนี้โชคดีที่ดำทัน แล้วข้าวมันเป็นกกเป็นกอ แล้วน้ำมา แฮ่งมาเสริม แฮ่งงามเป็น แฮ่งงามเรื่อยนะคะ แฮ่งงาม นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่ สวย ข้าว โอ้ สวยอีหลี ที่พ่อเพิ่นหาหญ้าให้งัวนะคะ ก็เลยต้องใช้เรือ นี่ เปิดไฟไล่ยุงไล่แมลงให้งัวนะคะ